รถเข้าใหม่เลขไมล์เพียง 80,000 ค่ะสำหรับรถหรูสไตล์ผู้บริหารคันนี้ Toyota Camry 2.0 รุ่น G รถปี 2020 เลขไมล์เพียง 80,000 เท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังอยากมองหา Camry รถหรูไมล์น้อยดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ FC ทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถหรูสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่เลขไมล์เพียง 80,000 ค่ะ กับ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.0 รุ่น G ค่ะ เป็นรถปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลย คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆที่อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารอย่างแน่นอนค่ะ ตรวจให้ทั้งหมด 274 จุดเรียบร้อยการันตีเรื่องโครงสร้างค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะสำหรับเนี่ยเรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 8-31 สิงหาคมนี้เรทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.10 เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมี plan ออกรถยนต์มือ2นะคะสามารถติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะก่อนรับชมคลิปนี้ค่ะ คุณลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันค่ะ เรามาเริ่มทีละจุดกันก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคันนี้ค่ะ เข้าใหม่สดๆร้อนยังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะ เป็นรถเข้าใหม่จริง ๆ เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามานะคะ และที่สำคัญ rare item ตรงเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสันเหลี่ยมคมตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ครบๆเลยนะคะเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของโลโก้นะคะโตโยต้านะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์สวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลืมแจ้งราคาตั้งขายเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับราคาตั้งขายค่ะคันนี้นะเสนอขายเพียง749,000 บาทนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,500 นะคะคุณลูกค้าค่ะไฟหน้านะคะคันนี้ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมในส่วนของกันชนนะคะสีเทาตัดกับตัวรถแบบนี้เซ็นเซอร์คู่หน้านะคะคุณลูกค้าขาคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยถึง2จุดด้วยกันนะคะแก้มซ้ายแก้มขวามีให้ครบถ้วนนะคะพี่ๆขาในส่วนของคันนี้ค่ะพี่ๆก็มีในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะเนี่ยสนิทติดกันแบบนี้นะคะบอกได้เลยค่ะไม่มีรอยเฉี่ยวชนไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะในส่วนของล้อนะคะคุณลูกค้าคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะยางมิชลินปี 2023 ค่ะนะคะใหม่ๆสดๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาต้องขออภัยที่ยังไม่ได้รับการปรับสภาพนะมันอาจจะดูเก่าๆนิดนึงนะคะพี่ขาต้องรับการปรับสภาพนิดนึงนะคะล้างทำความสะอาดสวยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ให้ดู นะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะมีการตรวจรถแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้า 274 จุดนะคะจากบริษัทชิคนะ ภายนอกนะคะเป็นบริษัทแบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่งเลยนะคะในการตรวจรถนะคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนคันนี้ค่ะได้ในส่วนของกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวให้ในตัวมาพร้อมมือจับนะคะ ที่เป็นมือจับแบบโครเมียมค่ะพามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในคันนี้บอกเลยว่า อุปกรณ์ครบครันมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาด้านหน้าคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะนี่ สำหรับคอนโซลกลางด้านหน้านะคะคันนี้มีในส่วนของแถบลายไม้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะคะตรงด้านล่างเนาะแล้วก็ด้านบนนะคะเป็นพัสดุแข็งๆนะเอาไว้ใช้งานง่ายมากๆนะคะแล้วก็วิสัยทัศน์คันนี้ดีมากๆค่ะ ในส่วนของพรมนะคะคันนี้ได้พรม 3D ทั้งคันค่ะคุณลูกค้า ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้นะคะโครงสร้างตัวรถค่ะ คุณลูกค้าพามาชมในส่วนของเสาบีนี่เลย นะคะโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ คุณลูกค้าขาน็อตไม่มีรอยประแจคันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ว่ารถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะไม่มีกลับสีกอไม้ค่ะ ในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้ช่องเก็บของมีให้ช่องเก็บของเล็กๆมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้โรงงานนะคะการันตีเรื่องโครงสร้างค่ะคุณลูกค้าค่ะ บอกได้เลยที่เพชรยนต์นะคะเราคัดแต่รถคุณภาพคัดเกรด A มาให้นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีกอไม้นะคะคุณลูกค้าสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 ค่ะ มาชมในส่วนของสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะว่าสภาพด้านหลังคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังแน่นๆตึงๆน่าใช้งานแบบนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังนะคะช่องเสียบสาย USB ด้านหลังคันนี้มีมาให้แล้วครบถ้วนนะคะในส่วนของช่องตรงกลางนี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะคะช่องตรงกลางนะคะคุณลูกค้าคันนี้นะก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของลับนะคะแล้วก็ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ2ช่องม่านนะคะม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับม่านไฟฟ้าด้านหลังพรมสักราชด้านบนนะคะคุณลูกค้าขาสะอาดสะอ้านแบบนี้น่าใช้งานมากๆค่ะ ในส่วนของฝั่งประตูนะคะคุณลูกค้าฝั่งประตูคันนี้เนี่ยมีช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำมาพร้อมม่านระบบแมนนวลนะคะนี่เลยนะม่านระบบแมนนวลนะคะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะคุณลูกค้าค่ะพอมาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะ ท้ายตัวรถเนี่ยค่ะบอกเลยสวยน่าใช้งานแบบนี้ดู luxury ดูน่าใช้งานสุดๆค่ะสำหรับด้านท้ายเนี่ยค่ะพี่ๆขาคันนี้นะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานมาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนี่เลย นะคะ ไฟท้ายนะคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆเลยนะคะใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีให้ถึง4จุดด้วยกันค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะของท้ายรถคันนี้นะคะก็บอกได้เลยค่ะว่าช่องเก็บของเนี่ยคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านหลังพรมสักราชเนี่ยคะคุณลูกค้าขาสะอาดสะอ้านเนาะในส่วนของใต้พรมสักราชนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะซีลนะคะสีเดิมแท้โรงงานเนี่ยจะเป็นสีครีมไข่นี่นะคะซีลทางมะพร้าวนะคะเดิมแท้โรงงานจะเป็นสีครีมไข่สวยๆแบบนี้นะคะโครงสร้างตัวรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะการันตีเรื่องโครงสร้างค่ะคุณลูกค้าค่ะสีนะคะนี่ให้ชมนะสีแท้สีเดิมนะคะไฟแท้ไฟเดิมไทยโคยโตะนะคะคุณลูกค้าน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะคะคันนี้ได้ตัวรุ่น 2.0 รุ่น G นะคะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพาพี่ๆนะคะไปชมกันต่อนะคะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าฝั่งคนขับคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะนี่เลย นะคะสำหรับฝั่งคนขับค่ะมาลองสตาร์ทรถกันดูนะคะคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start นะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสตาร์ทรถง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยมากๆนะคะฟังก์ชันภายในนะภายในตัวห้องเครื่องนะคะเงียบกริบเลยนะคะนี่ให้ชมนะคะขออนุญาตพามาเริ่มทีละจุดก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะปุ่ม Engine Start นะคะคุณลูกค้าขาจะอยู่ตรงขวามือนะนี่นะคะอยู่ตรงขวามือตรงนี้นะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะปุ่ม Traction Control คันนี้นะคะได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ1บานควบคุมกระจก4บานนะที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ที่ปรับกระจกมองข้างมีให้นะคะมาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุได้นะคะปรับในส่วนของหน้าจอดิจิตอลได้หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้หนังนะคะในสองพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะภายในเนาะหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยนะคะเลขไมล์เพียง 30,000 เนี่ยขออภัยค่ะ 80,300 โลเท่านั้นเนี่ยค่ะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะในส่วนของคอนโซลกลางนี้เลยค่ะนี่ นะคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะก็ได้ในส่วนของแอร์นะคะเป็นแอร์ระบบออโต้แล้วนะคะแยกอิสระซ้ายขวามีให้หน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะรับรองในส่วนของระบบต่างๆนะคะเมนูสามารถเปิดใช้งานได้นะคะใช้งานแอปได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาวิทยุ FM AM นะคะ CD ใส่ฟังได้นะคะคุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะแล้วก็ลองลงมานะคะถัดลงมาด้านล่างนะคะคอนโซลกลางด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะคะพี่ๆขามีมาให้เนาะแล้วก็เกียร์นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะเบรกมือนะคะระบบไฟฟ้าเบรกโฮมีให้นะช่องวางแก้วน้ำมีให้2ช่องด้วยกันค่ะมาพร้อมในส่วนของช่องวางของนะคะใหญ่ๆมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของกระจกนะคะเป็นกระจกมองหลังนะคะตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะมีในส่วนของนี่เลยที่เก็บแว่นตานะคะมีให้ครบถ้วนไฟนะคะเป็นไฟ LED เล็กๆนี่ นะคะ สวยน่าใช้งานแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะคะ คันนี้ Toyota Camry 2.0 รุ่น G รถปี 2020 เลขไมล์80,000 ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย มาชมกันต่อนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในส่วนของโครงสร้างค่ะพี่ๆนี่ให้ชมนะ โครงสร้างตัวรถนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยประแจคันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของซุ้มโช้คเดิมแท้โรงงานรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะรถน็อตนะคะไม่มีรอยประแจขันไขขยับเลยนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคันหน้านะคะเดิมๆเลยนะ ไฟนะคะไทยแท้นะไทยคุยโตะนะคะ คุณลูกค้านี่ให้ชมนะคะ โครงสร้างตัวรถนะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะเดิมแท้โรงงานนะ ไม่มีตัดแต่เครื่องยนต์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของฟิล์มยางแบตเตอรี่นะคะ ถ้ามีการเสื่อมสภาพ เซลล์รุ้งดูแลให้ค่ะ ในส่วนของซุ้มโช้คนะ 8R 8L เห็นชัดเจนนะคะคันนี้แผ่นฉนวนกันความร้อนมีให้ครบๆนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คซีลเดิมนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะ ที่กำลังมองหารถหรูสไตล์ผู้บริหารผ่อนสบายนะคะเรทอัตราดอกเบี้ยดีๆค่ะ มาจัดที่เซลล์รุ้งได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0 ค่ะ รุ่น G รถปี 2020 เลขไมล์เพียง 80,000 กับราคาตั้งขายเพียง 749,000 ค่ะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพียง 13,000 เท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นเรทคร่าวๆนะ สนใจอยากได้รายละเอียดข้อมูลเต็ม ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้สำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ